ทุกอย่าง นวลยืนถือแผ่นผลตรวจครรภ์ในมือ หัวใจเต้นรัวด้วยความกังวลสองขีดชัดเจนมันเป็นความจริงที่เธอไม่อาจหลีกหนีบอส เธอพึมพำชื่อของผู้ชายคนนั้น คนที่เธอคิดว่าเขาจะเป็นรักแท้ แต่แล้วกลับหายไปหลังจากคืนนั้น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์ของบอส น้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เสียงสัญญาณดังขึ้น แต่ไม่มีใครรับสาย บอส ได้โปรดเถอะนนวนกระซิบกับตัวเอง เธอไม่รู้จะทำยังไงต่อไป แต่แล้วข้อความจากนิด หญิงสาวที่เคยเป็นเพื่อนสนิท แต่ตอนนี้กลายเป็นศัตรูโดยไม่รู้ตัวก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอ อย่ารบกวนบอสอีกเลยนนวลเธอมันแค่ความผิดพลาดของเขา นนวลมองข้อความนั้นด้วยมือที่สั่นเทา เธอไม่อยากเชื่อว่านิดจะเป็นคนแบบนี้ ตั้งแต่วันนี้เธอต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง ไม่มีบอสไม่ไม่มีใครเลย แต่เธอจะยอมแพ้ไม่ได้ ไม่มีให้เลือกอื่นวนโทรศัพท์แน่น หลังจากอ่านข้อความของนิดคำพูดที่ว่า เธอมันแค่ความผิดพลาดของเขาทำให้หัวใจของเธอเจ็บร้าวยิ่งกว่าเดิม เธอกดโทรหาบอสอีกครั้ง แต่เหมือนเดิมไม่มีใครรับสาย เธอไม่ยอมแพ้กดส่งข้อความไปหาเขาแทน บอส เราต้องคุยกัน ฉันท้อง ผ่านไปสิบนาทีไม่มีการตอบกลับ ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง ยังคงเงียบสนิทนวลตัดสินใจไปหาบอสที่คอนโทรเธอรู้ว่าถ้าไม่หาเขาต่อหน้า เธอคงไม่ได้คำตอบอะไรเลย หน้าคอนโดหรูใจกลางเมือง นวลยืนลังเลก่อนกดกริ่งรอไม่นานนัก มีเสียงตอบกลับจากระบบอินเตอร์คอม คุณต้องการพบใครคะ ฉันมาหาบอสค่ะ เงียบไปชั่วครู่ก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาอีกครั้ง คุณนวลใช่ไหมคะ นวลขมวดคิ้วทำไมพนักงานถึงรู้จักเธอ ใช่คะ คุณบอสสั่งไว้ว่า ห้ามให้คุณขึ้นไปค่ะ ขอให้คุณกลับไปเถอะค่ะ หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก นี่เขาหนีเธอจริงๆ อย่างนั้นเหรอ ช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องสำคัญมากจะบอกเขา ขอโทษค่ะ คุณบอสไม่ต้องการพบคุณ ประโยคนั้นเหมือนตัดขาดจากโลกโคกของเขาโดยสิ้นเชิง นวลยืนอยู่ตรงนั้นพยายามกลั้นน้ำตา แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับความเจ็บปวด เธอเดินออกจากคอนโดด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยวขนาดนี้ ไม่มีบอส ไม่มีใครยืนอยู่ข้างเธอ แต่เธอรู้ดีว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจ เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว มีอีกชีวิตหนึ่งที่กำลังเติบโตอยู่ในตัวเธอ และเธอจะไม่มีวันปล่อยให้ลูกของเธอถูกทอดทิ้ง เหมือนที่เธอเพิ่งโดน ความจริงที่โหดร้ายนนวลยืนตัวชาอยู่หน้าคอนโทษ หลังจากถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเธอไม่เข้าใจว่าทำไมบอสถึงทำแบบนี้ จนกระทั่งเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังขึ้น ก่อนที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเดินออกมาจากลิฟต์ หญิงสาวรูปร่างเพรียวสูง ผิวขาวเนียนแต่งตัวดูแพง ดวงตาคมจ้องมองนนวลอย่างเย็นชา เธอคือนนวลสินะ นนวลมองอีกฝ่ายด้วยความสับสน คุณเป็นใคร หญิงสาวสยะยิ้ม ก่อนจะตอบเสียงเรียบ ฉันคือคู่หมั้นของบอส โลกของนนวลเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะคำว่าคู่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง ไม่จริง ฉันไม่เคยรู้มาก่อน เธอพึมพำแน่นอนละบอสไม่เคยบอกเธอ เพราะเธอไม่สำคัญพอร้อยรู้ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงเหียดยัน ฉันชื่อนิดแล้วก็ขอเตือนเธอ อย่าคิดจะมายุ่งกับบอสอีก นนวนกำมือแน่น หัวใจปวดแปบ แต่เธอเธอพยายามสูดลมหายใจลึกอีกก่อนจะเงยหน้าขึ้น ฉันท้องกับบอสคำพูดของเธอทำให้รอยยิ้มของนิดจางลงไปชั่วขณะ แต่เพียงเสี้ยวเสี้ยววินาทีนิดก็กลับมายิ้มเย้าเหมือนเดิม แล้วไง นิดยักไหล่เธอคิดว่าแค่เด็กคนเดียวจะมัดใจบอสได้เหรอ น่าสมเพชจริงๆ นนวลสะอึก เธอรู้ว่าสิ่งที่นิดพูดมีบางอย่างที่ถูกต้อง บอสเป็นคนที่มีทุกอย่าง ทั้งฐานะ ชื่อเสียงและผู้หญิงที่เหมาะสมอยู่เคียงข้าง แล้วเธอล่ะ เธอเป็นใครในสายตาของเขา ฉันไม่ต้องการมัดใจคนนนวลพูดเสียงหนักแน่น แม้ว่าหัวใจจะสั่นหัว แต่เด็กคนนี้คือเลือดเนื้อของบอส และเขาควรได้รับความรับผิดชอบ นิดหัวเราะเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปไกลๆกระซิบข้างหูลืมบอสไปซะ และอย่าหวังว่าเขาจะรับผิดชอบเด็กนั้น เพราะเขาไม่มีวันทำนนวลยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งร่างของนิดเดินหายเข้าไปคอนโทษ น้ำตาที่กั้นเอาไว้ก็ไหลลงมาอย่างห้ามไม่อยู่ เธอควรทำยังไงต่อไปดี สามปีต่อมานวลใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีบอส หลังจากวันนั้นเขาไม่เคยต่อเธออีกเลย ไม่มีแม้แต่ข้อความหรือข่าวคราวใดเด้ง เธอคลอดลูกชายตัวน้อยตั้งชื่อเล่นว่า ไบต์เด็กชายที่เป็นทั้งแสงสว่างและพลังของเธอ ทุกครั้งที่มองเขานนวลรู้สึกว่าเธอไม่ได้สูญเสียทุกอย่าง เธอยังมีบางสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ตอนนี้ไบต์อายุสามขวบ เด็กชายตัวเล็กที่มีดวงตากลมโตเหมือนบอสจนนนอดไม่ได้ที่จะนึกถึงพ่อของเขา แม่ครับไบต์วิ่งเข้ามากอดนนวลด้วยรอยยิ้มสดใส วันนี้พี่ที่ร้านขนมให้ขนมไบเยอะเลยครับนนนหัวเราะก้มลงลูบหัวลูกชาย แล้วไบขอบคุณพี่เข้าหรือยังครับ ขอบคุณแล้วครับไบยิ้มกว้าง แม่กินด้วยกันนะครับนนนมองลูกชายด้วยความรัก แม้ชีวิตของเธอจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เธอพอใจที่ได้เป็นแม่ของเด็กคนนี้ แต่เธอไม่รู้เลยว่า ชะตากรรมกำลังจะเล่นตลกกับเธออีกครั้ง เพราะบอสกำลังจะกลับมาในชีวิตของเธออีกครั้ง นวลจูงมือบายเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าเธอกำลังเลือกซื้อของใช้จำเป็นสำหรับลูกชาย พลางคิดว่าชีวิตของเธอเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว แม่ครับไบอยากกินไอศกรีม เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองนวลตาใสได้สิครับไบอยากกินรสอะไรดี ช็อกโกแลตครับ บายยิ้มกว้างนวลหัวเราะเบาๆก่อนจะพาลูกเดินไปยังร้านไอศกรีมแต่แล้วเธอสะดุดตากับร่างสูงของผู้ชายคนหนึ่งที่เดินสวนมาทางเธอหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทันทีผู้ชายคนนั้น คล้ายบอสมาก เขาสูงผิวขาวและมีโครงหน้าที่เธอจำได้ดีต่อให้ผ่านมาสามปีเธอไม่มีวันลืมไอ้หน้านั้นได้เลยนวลนวลชะงักหัวใจเต้นแรงจนแทบลืมหายใจเธอบีบมือลูกแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาเป็นบอสจริงๆหรือเปล่า หรือแค่คนที่หน้าคล้ายกัน เธอควรเดินเข้าไปดูให้แน่ใจหรือควรพาลูกเดินหนีไปจากตรงนี้กันแน่แค่คนแปลกหน้าคนหนึ่ง บอสเดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่งในห้างเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่จู แต่จูก็รู้สึกคุ้นเคยกับเธอแปลงเหมือนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนกลิ่นน้ำหอมจางๆที่ลอยมาทำให้เขานึกถึงอดีตบางอย่างแต่เขาไม่ได้สนใจมากนักเพราะสำหรับเขาอดีตก็คืออดีต เขาก้าวเดินต่อไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง ด้านโน้น เธอยืนตัวแข็งทื่อมองแผ่นหลังของบอสที่ค่อยไล่เดินห่างออกไปหัวใจของเธอเต้นรัว เขาไม่เห็นเธอจริงๆหรือว่าเขาจงใจมองข้าม เธอลงมองไปที่กำลังจ้องไปทางบอสด้วยดวงตากลมโบใสซื่อ แม่ครับทำไมแม่เงียบไป นนวลสะดุ้งเธอฝืนยิ้มไม่มีอะไรครับลูกไปซื้อไอศกรีมกันดีกว่า เธอพาลูกเดินออกไปทั้งที่หัวใจยังสั่นหัว เราไม่ได้พบกันเลยมาสามปีแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ เป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆใช่ไหม ต้องการให้บอสคอยสงสัยเกี่ยวกับนนวนภายหลังหรือให้ใครบางคนเป็นคนเปิดเผยความจริงให้เขารู้ ตรงจำที่เลือนรางบอสกลับมาถึงคอนรูของเขาทิ้งตัวลงบนโซฟาก่อนจะหลับตาแต่ภาพของผู้หญิงคนนั้นกลับลอยเข้ามาในหัว เธอเป็นใครกัน เขารู้สึกแปลกแดนตั้งแต่เดินผ่านเธอในห้าง สายตาของเธอเหมือนกำลังมองเขาด้วยความรู้สึกบางอย่าง ความรู้สึกที่ทำให้หัวใจของเขาวูบไหวชั่วขณะสามปีที่แล้ว เขาลืมอะไรไปหรือเปล่า เขาสะบัดหัวเบาไล่ความคิดฟุ้งซ่านออกไป อาจจะแค่คนที่หน้าคล้ายคนในอดีต หรือบางทีอาจเป็นแค่จินตนาการของเขาเองก็ได้ อดีตก็คืออดีต เขาไม่ควรกลับไปไปคิดถึงมันอีก แต่ทำไม คืนนี้เขาถึงนอนไม่หลับ หายไป บอสไม่รู้เลยว่าเหตุผลที่เขาจำนวนไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่สนใจเธอ แต่เพราะเขาสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปเมื่อสามปีก่อน จากที่เขาปฏิเสธนวลไปไม่นาน เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์รุนแรง รถของเขาพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง ในคืนฝนตกหนัก บอสรอดชีวิตมาได้ แต่สมองของเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก ส่งผลให้สูญเสียความทรงจำบางช่วงไป หมอบอกว่าเป็นภาวะความจำเสื่อมบางส่วน ซึ่งอาจฟื้นคืนมาได้เอง เมื่อถึงเวลาหรืออาจจะหายไปตลอดกาลช่วงเวลาที่เขาเคยอยู่กับนวลถูกลบหายไปจากสมองของเขา หลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้น นิดคู่หมั้นของเขาในตอนนั้น เป็นคนที่คอยดูแลเขาและและเล่าเรื่องราวต่างให้ฟัง แต่เธอไม่ได้พูดถึงนวลเลยแม้แต่คำเดียว บอสใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่รู้ว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยทำร้ายจิตใจของใครบางคนจนแหลกสลาย แต่ตอนนี้หลังจากที่เขาเจอนวลโดยบังเอิญ ภาพในอดีตเริ่มเลือนรางกลับมาให้เขาสับสน แม้เขาจะยังจำไม่ได้ทั้งหมด แต่บางอย่างในใจของเขากำลังพยายามบอกว่า นนวลไม่ใช่คนแปลกหน้าธรรมดา ความสงสัยที่ก่อตัวขึ้น บอสนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงาน สายตาจับจ้องไปที่กระจกเงาตรงหน้าราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างจากตัวเอง ตั้งแต่วันที่เจอผู้หญิงคนนั้นในห้าง ความทรงจำบางผุดทุดขึ้นมาชูเวนชเขาจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักเธอจากที่ไหน แต่ความรู้สึกมันไม่โกหก หัวใจของเขาบอกว่าเธอไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า เขาเริ่มฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ฝันถึงมือที่เคยแตะใต้หน้าของเขาอย่างอ่อนโยน ฝันถึงเสียงร้องไห้ของใครบางคนในคืนที่ฝนตกหนัก เธอคือใครกันแน่ บอสขมวดคิ้วแน่ทำไมเขาถึงจำอดีตบางช่วงไม่ได้ ทำไมทุกครั้งที่เขาพยายามนึกถึงมัน เขากลับรู้สึกปวดหัวทุกครั้ง เขารู้ว่าเขาประสบอุบัติเหตุและสูญเสียความทรงจำไปบางส่วน แต่ที่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิดจะค้นหามัน เพราะคิดว่าไม่ไม่มีอะไรสำคัญพอจะจำ แต่ตอนนี้เขากำลังสงสัยว่าอดีตของเขามีอะไรที่ถูกซ่อนเอาไว้ การค้นหาความจริง บอสเริ่มค้นหาคำตอบเกี่ยวกับอดีตของตัวเอง เขาเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงาน ค้นหาสมุดบันทึกเก่า หรือเอกสารที่อาจให้เบาแอดอะไรได้บ้าง เขาลองโทรหาเพื่อนสนิทในอดีตที่เขายังติดต่ออยู่ ก่อนที่ฉันจะเกิดอุบัติเหตุ ฉันเคยคบกับใครไหม เพื่อนของเขาชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า นายก็อยู่กับนิดตลอดนี่นา คู่หมั้นของนายจำไม่ได้หรอ ฉันหมายถึง ก่อนหน้านั้นละบอสย้ำเสียงเครียด เพื่อนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบา ฉันไม่แน่ใจนะ แต่ฉันเคยได้ยินมาว่า นายอาจจะเคยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง หัวใจของบอสเต้นแรงขึ้น เขาเริ่มมั่นใจว่า อดีตของเขาต้องมีอะไรมากกว่าที่เขาจำได้แน่ หลักฐานที่ค้นพบ บอสไม่ได้หยุดการค้นหาความจริง เขาเริ่มย้อนกลับไปในเอกสารเก่าที่เคยสะสมไว้ หวังว่าจะพบอะไรที่เชื่อมโยงกับอดีตของตัวเอง วันหนึ่งขณะค้นหาในกล่องเอกสารเก่า บอสสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่เขาจำไม่ได้ว่ามันเป็นของเขาเอง เขาเปิดดูอย่างรวดเร็ว หน้าหนึ่งในสมุดบันทึกมีชื่อนนวล เขารีบพลิกไปอ่าน ในนั้นมีรายละเอียดเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาดูเหมือนจะรู้จักลึกซึ้ง แต่เขาไม่ได้ว่าเคยเขียนเกี่ยวกับเธอไว้ได้อย่างไร นนวลผู้หญิงที่ฉันเคยรัก เขามองข้อความนั้นแล้วรู้สึกแปลกใจราวกับมันไม่ได้มาจากตัวเขาเอง แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกบางอย่างในใจได้ บอดรู้สึกเหมือนกำลังขุดพบอะไรบางอย่างที่สำคัญ เธอไม่ใช่แค่ใครคนหนึ่งในอดีต แต่เธออาจจะเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขา การสืบหาที่อยู่ของนนวลบอสเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองและคนรอบข้างเกี่ยวกับนนวลเขารู้สึกเหมือนการค้นหานี้มีความสำคัญต่อชีวิตของเขามากทุกที เขาติดต่อไปยังเพื่อนสนิทของเขาหลายคน เพื่อถามถึงข้อมูลเกี่ยวกับนนบางคนตอบว่า ฉันไม่รู้เรื่องของเธอหรอก บางคนก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ แต่เมื่อบอสโทรหาคนหนึ่งที่เคยรู้จักกับนนวลในช่วงเวลานั้น เขาได้คำตอบที่ชัดเจนว่านนวลย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งไกลจากเมืองมาก มีลูกชายตัวน้อย บอสค่อยรวบรวมข้อมูลที่ได้มา และเขารู้สึกเหมือนกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น เขาตัดสินใจที่จะไปหานนวลเอง บอสจะไปหานนวลที่หมู่บ้านนี้อย่างไร และเขาคิดว่าความจริงที่เขาค้นหาจะทำให้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนนวลได้อย่างไร บอสยืนมองแผนที่ที่เขาพิมพ์จากโทรศัพท์ในมือ ข้อมูลที่เขาค้นพบทำให้เขารู้ว่าหมู่บ้านที่นนอาศัยอยู่ห่างจากเมืองไปหลายชั่วโมง เขาไม่ได้ลังเลนาน ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถึงเวลาแล้ว ฉันต้องไปหานนวล บอสขับรถออกจากเมืองในเช้าวันนั้น โดยไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับแผนการเดินทางครั้งนี้ เขาการเห็นนวลด้วยตาตัวเอง เพื่อให้แน่ใจว่าเธอคือคนในอดีตที่เขากำลังตามหามาโดยตลอด ระหว่างทางที่ขับรถไปยังหมู่บ้านบอส ก็เริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดในใจ เขาคิดถึงความสัมพันธ์ของเขากับนนวลและสงสัยว่าเธอจะรู้สึกยังไง หากเขามาเจอเธอในตอนนี้ แต่ในขณะเดียวกันความอยากรู้และคำถามที่ค้างคาในใจเขาก็ทำให้ไม่สามารถหยุดการค้นหานี้ได้ บอสขับรถมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่เขาได้ข้อมูลมากจากเพื่อน เขาหยุดรถไว้ห่างจากบ้านนนวลเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินออกจากรถและมองไปรอบบ้านบ้านของนนวลดูเงียบสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บอสเดินไปไปเงียบเงียบคอยซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงบ้าน รอเวลาให้ทุกอย่างสงบลง ระหว่างที่เขากำลังตั้งใจมองหาความเคลื่อนไหวในบ้าน เขาก็เห็นเด็กน้อยวัยสาวขวบวิ่งเล่นอยู่ที่สนามหน้าบ้านเด็กชายคนนี้ มีท่าทางร่าเริงและการเคลื่อนไหวเขาทำทำให้รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างรบกวนหัวใจ ไม่ ไม่ใช่ บอสพึมพำกับตัวเอง เขาจะมองเขามองไปเด็กน้อยมากขึ้น เด็กน้อยมีผมสีดำครับไอ้หน้าที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเขาอย่างไม่น่าเชื่อ ดวงตาของเขาสดใสและเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา นี่มัน ลูกของฉัน บอสรู้สึกหัวใจของตัวเองกระตุกอย่างแรง เขาไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าเด็กน้อยคนนั้นคือลูกชายของเขา การค้นพบนี้ทำให้บอสตกใจและสับสน ในใจของเขาตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับอดีตเขา เขาต้องการคำตอบจากนนวลแต่ตอนนี้เขาไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร เขาจะเข้าไปคุยกับนนวลอย่างไร การเปิดเผย ขณะที่บอสยืนซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงบ้าน และกำลังพยายามทำใจเกี่ยวกับการพบลูกชาย ลุงข้างบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ เห็นเขาเข้าโดยบังเอิญ ลุงยิ้มและเดินเข้ามาหา คุณมาหานวลใช่ไหม ลุงถามด้วยน้ำเสียงร่าเริง บอสรู้สึกตกใจเล็กน้อย แต่พยายามเก็บอาการไว้ อืม ใช่ครับ ผมมาหานวล เขาตอบเสียงเบา ลุงมองบอสด้วยความสงสัยเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อ หานวลยังไม่ค่อยเปิดรับใครง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่มาเยี่ยมจากที่ไกลๆบอสเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็อยากจะรู้ความจริงจากนวล ผมมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเธอครับ บอสตอบอย่างมุ่งมั่น ลุงยังคงมองบอสอย่างจับผิด แต่แล้วก็ยิ้มและพยักหน้า ถ้าคุณมาหาเธอจริง ก็เข้าไปสิครับ เธออาจจะไม่ปฏิเสธก็ได้ บอสตัดสินใจเดินเข้าไปอย่างช้า ใจเต้นแรง เขารู้ว่าการได้พบนวลในตอนนี้จะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาไม่สามารถกลับไปได้แล้ว การเผชิญหน้าครั้งแรก ในขณะที่นงกำลังยุ่งอยู่กับการทำกับข้าวในครัว เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักเข้าประตูอย่างชัดเจน เสียงนั้นทำให้เธอหยุดชะงัก และมองไปที่ประตูใจของนนวลเต้นแรง เพราะเธอไม่คุ้นเคยกับการมีคนมาเยี่ยมเยียนในตอนนี้ นอกจากคนที่เธอไม่อยากพบมากที่สุด เธอเดินไปที่ประตูด้วยความรู้สึกไม่คุ้นเคย และเมื่อเปิดประตูออกไปเธอก็แทบช็อกกับสิ่งที่เห็น นนวลพูดชื่อเขาออกไปในเสียงที่เบาและสั่นเครือ บอสยืนอยู่ตรงนั้นสภาพเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เขามองหน้าผู้หญิงที่เคยเป็นคนรักของเขา และตอนนี้ได้กลายเป็นหญิงที่เขาพยายามค้นหามานาน นนวลรู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุน เมื่อพบว่าบอสยืนอยู่ตรงหน้า หลังจากที่เขาหายไปจากชีวิตเธอเป็นเวลาหลายปี การพบกันนี้จะทำให้ความรู้สึกที่พวกเขาซ่อนไว้ในใจระเบิดออกมาอย่างไร บอสยืนนิ่ง มองนนวลที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู เขาสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมความกล้าก่อนที่จะพูดออกมา นวล ฉันขอโทษ ฉันหายไปนานมาก ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บอสเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด นนวลเงียบลง ขณะที่บอสค่อยให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เขาเล่าว่าเขาประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ จนทำให้จนเขามีความจำเสื่อม เขาไม่สามารถจำอะไรได้เลยในช่วงเวลาหลังจากนั้น ฉันไม่จำเธอได้ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรลงไป แต่ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว บอสพูดต่อนวลยังคงนิ่งเงียบ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสน และความเจ็บปวดที่ยังไม่สามารถหายไปจากใจ ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวด ฉันขอให้เธอยกโทษให้ฉัน บอสพูดเสียงสั่นเครือ นวลมองไปที่เขานิ่ง ความเงียบอยู่ในอากาศรอบสองคน ทุกคำพูดที่บอสพูดเหมือนจะกระตุ้นความเจ็บปวดในใจของนวล นวลจะยอมรับคำโคตรของบอสได้หรือไม่ หรือเธอจะยังคงโกรธและผิดหวังจากความเงียบในอดีต หลังจากที่บอสขอโทษและพูดถึงอุบัติเหตุที่ทำให้เขาความจำเสื่อม นวลยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น บอส เธอรู้ไหม ฉันเคยไปหาคุณที่คอนโทษเมื่อสามปีที่แล้ว นวลเริ่มพูดเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด บอสหันมองเธอด้วยความงง ไปหาฉันที่คอนโทษทำไมฉันไม่จำ เขาเอ่ยนวลกัดริมฝีปากแน่นสะอื้นในใจเล็กน้อย แต่เธอก็ยืนหยัดเล่าเหตุการณ์ต่อไป ฉันไปหาคุณที่คอนโทษตอนที่ท้องได้สามเดือน ฉันคิดว่าเราจะคุยกันเรื่องอนาคต แต่พอไปถึง ฉันกลับพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่นั่น ชื่อนิด นนนพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือบอสตาโต้ขึ้นเมื่อได้ยินชื่อของนิด เขารู้สึกมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน นิด เธอเป็นใคร บอสถามด้วยความสงสัย นนนถอนหายใจและมองเขาตรงนั้น เธอคือคนที่คุณเลือกในตอนนั้น คนที่คุณเลือกจะอยู่กับเธอ แทนที่จะรับผิดชอบฉันและลูกของเรา น้ำเสียงของนนวลแฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวังที่สะสมมานานหลายปี บอสยืนเงียบไป เขารู้สึกผิดมากขึ้นกว่าเดิม บอสยืนเงียบสักครู่ เขามองนวลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความจริงที่เขายังไม่สามารถลืมได้ ตอนนั้น เมื่อฉันประสบอุบัติเหตุ นิดเข้ามาเกี่ยวข้อง เธอเป็นคนที่ดูแลฉันหลังจากนั้น บอสพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสรานวลมองเขาด้วยความสับสน นิดทำไมถึงต้องดูแลคุณ บอสพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะอธิบายต่อ ตอนนั้นฉันไม่มีความทรงจำอะไรเลย นิดเข้ามาช่วยดูแล ฉันไม่รู้ว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของฉันในตอนนั้น แต่เธอเป็นคนที่อยู่ข้างฉัน และฉันก็ค่อยลืมไป บอสพูดด้วยความรู้สึกผิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจ ฉันไม่เคยคิดถึงเธอในช่วงเวลานั้นเลย ฉันเสียใจที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวด นวลจับมือไว้แน่น รู้สึกเหมือนใจจะพังทลายจากคำพูดของเขา แม้ว่าเธอจะเข้าใจในบางส่วน แต่ก็ยังไม่อาจลืมความเจ็บปวดที่เขาทำให้เกิดขึ้น บอสจะสามารถทำให้นวลให้อภัยเขาได้หรือไม่ หรือคำขอโทษจากเขาจะทำให้เธอถอยห่างไปมากขึ้น นวลยืนอยู่ตรงหน้าเขารู้สึกใจหนักอึ้งกับทุกคำพูดที่บอสพูดออกมา แต่ในที่สุดเธอก็ได้ตัดสินได้ ฉัน ฉันจะให้อภัยเธอ บอส นนวลพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นในความตั้งใจ บอสที่ยืนอยู่ตรงหน้านนวลรู้สึกถึงความโล่งใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาหลับตาลงชั่วครู่ก่อนจะหันไปมองหน้าเธออย่างอ่อนโยน แต่ในขณะนั้นเสียงเล็กที่คุ้นเคยก็ทำให้ทั้งคู่หันไปมอง แม่ครับ แม่ครับ ใครครับ เสียงของไบร์ทลูกชายของนนวลถามจากประตู นนวลหันไปมองลูกชายที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องนั่งเล่น ขณะที่บอสเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งในหัวใจของเขา ไบร์ทยืนอยู่ที่นั่น ดวงตากลมโตมองมาที่บอสอย่างสงสัย ก่อนจะหันมามองไปที่แม่ของเขาด้วยความงุนงง นนวลเดินเข้าไปกอดลูกชายเบาว่าและหันมองบอสด้วยความอ่อนโยน เขาคือบอส พ่อของหนู บอสที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่สามารถขยับตัวได้ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ จากการที่ได้พบกับลูกชายคนแรกของเขา แม้จะยังรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจในอนาคต แต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าอะไรทั้งนั้น บอสก้าวเข้าไปใกล้ไบต์เด็กน้อยที่ยืนอยู่ในความสงสัยบอสตัวลงและเอื้อมมือไปกอดไบต์แน่นด้วยความอบอุ่นที่เขาหลงหายไปนาน ต่อไปพ่อจะไม่ทิ้งลูกกับแม่ไปไปไหนอีกแล้วครับ บอสพูดเสียงหนักแน่น ขณะที่ไบร์ทยิ้มเล็กน้อยในอ้อมกอดของเขา นนยืนมองภาพนี้ด้วยความรู้สึกปะปน ทั้งความสงสารและความดีใจที่เห็นบอสตัดสินใจเช่นนี้ เธอไม่เคยคาดคิดว่าผู้ชายที่เคยทิ้งเธอจะกลับมาด้วยความจริงใจ พ่อจะอยู่กับหนูนะครับ ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว บอสพูดและหอมที่หัวไบร์ทอย่างอ่อนโยน นนวลมองภาพนั้นด้วยความอบอุ่นที่ค่อยก่อตัวขึ้นในใจ เธอรู้ว่าแม้ว่าทุกอย่างจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่นี่คือการเริ่มต้นใหม่สำหรับทั้งสามคน อนาคตของบอสและนนวลจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะสามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้หรือไม่